ขึ้นในส่วนของตำแหน่งของรถของเราตอนนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่ารถของเราอยู่ที่ไหนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ live video นะครับ ก็คือสามารถที่จะดูภาพของกล้องออนไลน์ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นกล้องหลังได้นะครับ ดูได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อระบบคลาวด์ของตัวกล้อง GNET นะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับหนึ่งก็จะมีในส่วนของตัวกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ ตัวWi-Fi อาจจะเป็น Wi-Fi บ้าน Hotspot จากมือถือ หรือว่าจะเป็น Pocket Wi-Fi ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นมือถือสมาร์ทโฟนของเราสำหรับการดูบนมือถือของเรานะครับแอปพลิเคชันที่เราต้องโหลดในสมาร์ทโฟนนะครับก็จะมี 2 แอปพลิเคชันหลักๆด้วยกันนะครับ จะมีแอปตัวแรกตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อของตัวกล้องนะครับเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับสำหรับระบบ Wi-Fi ก็คือใช้เวลาเราอยู่ใกล้กับตัวรถนะครับ ส่วนแอปตัวนี้จะสังเกตว่าเป็น GsynCloud นะครับก็คือเป็นแอปพลิเคชันสำหรับการดูระยะไกลหรือว่าการดูออนไลน์นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาที่ในส่วนของแอปพลิเคชันของ GsynCloud กันก่อนเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านล่างเราจะเห็นคำว่า Join GNET System นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย จะเป็นการสมัครสมาชิกนะครับ อันนี้เราก็ใส่เป็นอีเมลของเราไปได้เลยนะครับ พอเรากรอกข้อมูลตามช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกด sign up ด้านล่างได้เลย นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปล็อกอินได้เลยครับ ครับวันนี้เราก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอ 2 ช่องนะครับ ด้านบนจะเป็นในส่วนของ serial ของตัวกล้องนะครับ ซึ่งจะอยู่ข้างกล่องสินค้านะครับ หรือว่าจะอยู่ บนตัวกล้องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของชื่อนะครับ แล้วก็ใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราต้องการได้เลยนะครับ พอใส่ 2 อย่างนี้เสร็จก็กด register ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ เป็นขั้นตอนแรกสำหรับแอปพลิเคชัน GsynCloud นะครับ ส่วนการที่เราจะให้ตัวกล้องขึ้นออนไลน์ได้เนี่ย ก็จะต้องเข้าไปตั้งค่าให้ตัวกล้องเข้าไปเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi นั้นๆนะครับ ซึ่งถัดไปเนี่ยตัวนี้ก็จะพักไว้ก่อนนะครับ เราจะไปที่ตัวแอปพลิเคชันของเขาของ GNET นะครับ ส่วนของ Wi-Fi นะครับ ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวกล้องก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะเข้าไปตั้งค่าตัวกล้องได้นะครับ เชื่อมต่อเสร็จก็ไปที่แอปของ GNET นะครับ ทีนี้เราก็ไปในส่วนของ Setting นะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ จะมีคำว่า GsynCloud นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะกดเปิดได้นะครับผม ตัวนี้เราก็ใส่เป็นชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi นะครับ ก็สามารถใส่ได้ 3 โปรไฟล์กันเลยทีเดียวนะครับ ว่าอยากให้กล้องเขาไปเชื่อมต่อกับสัญญาณ Wi-Fi นั้นๆนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้ เสร็จแล้วก็กด Save นะครับผมมุมขวาบนตรงนี้ ก็จะมีชื่อกับรหัส Wi-Fi ในนั้นขึ้นมาแล้วกด GsynCloud เปิดนะครับ ทีนี้เรากดย้อนออกมานะครับ กล้องก็จะมีการ reboot ตัวเองนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนการตั้งค่าครั้งล่าสุดของเราไปนะครับ ทีนี้เวลาเรากล้องเริ่มทำงานครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมีการค้นหาสัญญาณในส่วนของ Wi-Fi ให้อัตโนมัตินะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือก็แค่กลับเข้าไปรอดูในส่วนของตัวแอปพลิเคชัน GsynCloud ตัวนี้นั่นเองครับ ครับหลังจากที่เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็เข้าไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันได้นะครับ ก็จะขึ้นในส่วนของตำแหน่งของรถของเราตอนนี้นะครับ เราก็จะรู้ว่ารถของเราอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ดูผ่าน map ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็จะลิงก์กับ Google Map นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ live video นะครับ ก็คือสามารถที่จะดูภาพของกล้องออนไลน์ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นกล้องหลังได้นะครับ ดูได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ